ไปไหน
วันนี้เจ้าป่านำทีมไปโตนหญ้าปล้องครับด้วยความสนุกสนาน มีผู้มารายใหม่ เส้นทางที่สนุกสนานโดยลุงพรไม่ผิดหวังครับ วันนี้เรามาจริงนะครับ
อ๋อมันจะมีหนาม
เพื่อให้องกินทำไมกินเรื่องมาก
เอาไหมไก่
ไม่เอาเหมือนคน
ตอนเล่นมากดีกว่า
เออไปเลยเอาไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กันนี้กับพี่นี่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ลอย
ไปเลยไป
เล่นไม่ลอยลอย โอ้ เล่นไม่ลอย ลอย
เอาเลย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 เอา
ทีมเลยกระโดด เอา โจไหวไหมโจ ไหวไหมเหรออะไรเรื่องเลยหมดแรงทั้งสองคน โจจมกินอยู่ทำไมคนจมกันเลย
ไม่ไหวอ่ะลงคอเลยโอ้
อีไม่ไหวอีก็แช่อีไม่ไหวอีก็แช่อีไม่แช่
เอาดูว่าจับปลาให้ด้วยนะ
ไม่เอา
เอาไม่เอาเหรอ
เอาไปบ้างก็ตายแน่นะ
เอาไปอยู่น้ำจืด
หัวมา
แม่ว่ามันอร่อยมั้ยแม่ว่า
มันอร่อยมัน อ่านมันเลย
ที่ใครวะ
เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย
ดีไหมอ่ะดีไหม
ไม่รู้มันอะไรเดี๋ยว
แต่มันมีอยู่ช่วงที่เขาแบบว่าทำ
เนี่ย ธรรมชาติบำบัด สปา
เท้า
สปาเท้าปากับเท้า เที่ยวสองรอบเที่ยวสองรอบ
เฮียจังไม่
เที่ยวสองรอบ เย็นไปโน้
โอ้ดูแขนเขามีแรงเยอะเนาะ
แข็งแรง
ติดเยอะ
ทำไมหนุ่มๆไม่ลงกันเลยล่ะ
เออเป็นไปได้ไงเอาเอาจะลงนะ
ทำไมหนุ่มๆไม่ลงกันเลย
เอาจะลง
สบาย
เดี๋ยวจะเดินออกไปก็แห้งแล้วใช่ ไหวเปล่า
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก เรียบร้อยแล้ว ลุงป๊อกแล้ว
พร้อมยัง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ไอ้รถส่งเพื่อนหมู แม่ผู้หญิงเหรอ ตายเลยหลงเปี้ยเลยหลงเปี้ยแล้ว คนแรกแล้วคนแรกแล้ว เอาว่าเปี้ยตัว
ช่วงนี้กันช่วงนี้กันช่วงนี้กัน เก่งเก่งเก่งช่วงนี้กันช่วงนี้กัน
ถ้าว่าเค็ม
ไอ้แกได้สบายใจไปเลยนานๆแกจะลงน้ำสักทีนึง
นานๆออกว่ายน้ำทีมหน่อย
ขอบคุณครับไปเจอกัน